ໃຜຄືຮ້າຍໝູ່ເປັນແທ້ບໍ່ ເຈນີ້ບໍ່ ຮະ ຄົນນ້ອຍໆ ຄົນນ້ອຍໆ ມາໃສ່ຮ້າຍໝູ່ເປັນແທ້. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີປ້າລຸງເດີ ຕູ້ຈ້າ ຕູ້ຈ້າ ລູກຕູ້ຈ້າ ຈ້າ ຈ້າ ຢ່າເຮັດ ຢ່າເຮັດ ໃຜຊິໄຂ ໃຜໄຂ ລາຍງານຕົວມາ ຕູ້ຈ້າ. ຈິກເບື້ອງດຽວນີ້ ໂອ້ຍ. ເຮີ ໄປຂຽນໜັງສືນຳເອື້ອຍບິວໄປ ຂຽນໜັງສືນຳເອື້ອຍບິວໄປລູກໄປ ໄປເຈນໄປ ຂຽນໜັງສືເດີ ເດີ ຕະດຶມຕຶມຕ່ຳ ຕະດຶມຕຶມຕຶມມາເດີ. ແທງຫົວບອງຊະບໍ່ ແທງຫົວບອງຊະບໍ່.
ວ່າເປັນທະເລ.
ເອີ ຈົ່ມຫຍັງ ຈົ່ມຫຍັງ ຈົ່ມຫຍັງເດ້ ຈີນີ້ ໂຕຈົ່ມຫຍັງ? ວ່າຄົນນ້ອຍໆນີ້ ເອີ ພຸ້ນນະ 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 ພຸ້ນນະ. ຫົວເຂົ່ານ້ອຍໆນີ້ ຫົວເຂົ່າດຳໆນີ້. ເອີ ຈະ ອາ ອື ອື ອາ ອາ ອື ຈະ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຈະ ເຮັດ ຮະ ຈະ ນີ້ ຈີນີ້ ເຮີ້ຍ ຈະ <laughs>
<laughs>
ປ່ອຍຫ້ອງນັ້ນ ປ່ອຍຫ້ອງນີ້ຢູ່ນີ້. ຄົນນ້ອຍໆນີ້ ໄປພຸ້ນໄປພີ້ຢູ່.
ໃຜດື້ນະລູກ ໃຜດື້?
ໄປເປັນແທ້ຄົນນ້ອຍໆນີ້.
ຕັດຜົມມັນຊະບໍ່?
ຕັດໄປເຈນີ້ໄປ
ຕັດຜົມຊະບໍ່?
ຕັດຫຼອນໄປ ເຮັດໂດນໆເດີ.
ຈັບມີດຊິ
ຈັບໄວ້ຊິວ່າຈີນີ້. ແທງຫູບອງເດ້ ແທງຫູບອງເດ້. ເຈນ ເຈນີ້ເອີຍ ຈະ
ຈະຢູ່ຫັ້ນນະ ຈະຫາເງິນເດີ.
ເຮັດຈະດູ
ຈະຢູ່ລູກ ຈະດູ
ຈະ ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້.
หึนดิคนหน่อยๆ ไอ้เห็ดจ้าดูเห็ดจ้าดู หนึ่งสองสามจ้าเอจ้าปุย อืม อืมบีดหูบัดแห้งนี่เว้ย เออกินข้าวนะเออเจ้ากินเออ โอ้
มันกินจมไม่ดอกมันกินนะ
<laughs>
กันใส่ปากนี่มีดอกคาง
อืมอืม
เลิศ
อืมอืมอืมเจนี่ ตึงดึงตึงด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 ังดึงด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 ื้อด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 ื้อ
ยุ่งพวกจะได้อยู่เจนได้ยุ่งหลาย
คนจอมป้อมอุ้ยคนจอมหยุด
ดูหาเชือกยางอันใหญ่อันนั้นก็ เอามา มันจะขาดจุดเขา
นี่คือจอมหยุดเด้ แต่เพิ่นให้ ต้องนี่ชบนะให้นะ เฮ้ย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  <laughs> เออมากินขนมนะมา
นี่ลูกไปไป
มามามา มากินขนมนะเออ
ว้ายใบก็ไม่ได้แท้ ไอ้ ไอ้คนนี่นี่
อืม
เฮ้ย
นี่เห็ดจู่ตั้งอยู่ลูก อืม
อยากได้ปะได้ได้ปะ
ดิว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 จีนี่ อืม
อันนี้เจาะเลยเนาะ
ยัง เย็นจ้ะ
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
กินไหมนี่ อ่ำอึ่งอึ่งอ่ำเออ แซ่บบ่ อร่อยบ่อร่อยบ่ มาจีนี่ แซ่บบ่ อืม โอ้ <laughs>
อืม
แซ่บเด้อบัดนี้
แซ่บ
นัว บ่จีน
แน่
พูนเอื้อยกะ <laughs> เสียงหัวนะตัวนี้แนวไผบ่บิว ฮะ หัวแนวไผ
สวัสดีพี่น้อง อย่างขนมบ่ดอก
นัวเด้
กินขนม
ทั้งกินทั้งจม <laughs> พูน
กินน้ำจมไปน้ำเลย ก็น้อยๆนี่
ถ้าได้กินมันจะค้างแล้วเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ย
เออ
โอ้ย
เฮ้ย
เห็ดจุดึง
จีนี่ อือ ฮะ ใช่ป่ะ ฮะ
ดูให้อี
เจน อาจารย์เอ เยี่ยมด้วยเยี่ยมด้วยเยี่ยมปลาลูมึงดู โอ้ค้างขึ้น ป๊าด แค้นไปจัก มึงนี่ นี่
ทางเห็ดแท้
<laughs> เกิดก็แค้น
เนาะ
ว่าเจนนี่
ขึ้นตุ๊ดๆกินน่ะน่ะ
ว่าเจน
เห็ดยังซี่ลูกเห็ดยังซี่
ตัวบ่ได้แค้นบ่ลูก
แค่มันก็ไข่น่ะไข่ไปเลย
จ้า หืนงอนเด้ น่ะน่ะ
นี่น้องแม่ไหน
ช่อยมีตู้ไว้แล้ว ช่อยแล้วเด้อ เออพา ให้เก่งแท้ ให้เก่งแท้ว่า
สร้างหืนท่าลูกนี่ หืนไผนี่
ตัวคือให้เก่งแท้
บ่ป๊อบ ป๊อบ
เย็น แซ่บเลยเนาะ เอ้ย แซ่บอร่อยแซ่บอร่อยเนาะโหแม่ใบยังมากินบัดนี้ แม่ใบเอาอะไรมากินเนาะ
ถ้ากินทางคาง
แม่ใบเอาอะไรมากินเนาะ
เขียนยังไงอ่ะ
คิดอยากตำมีอยู่ยันตำบ่แซ่บ
ตามกินดูเลยอยากอะ
ตำบ่แซ่บอะไรอ่ะ
ตำแซ่บเฮ็ดแซ่บกินเลย
อะไรอ่ะ ผัด ผัด เห็ดปวก ผัดเห็ดปวก
เย็น เตรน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 เด้อโอ้ย
แล้วก็บ่เคยกินเห็ดผัดเห็ดกินแล้วนะ
ไปเด้อ
บิวใส่ไปเริ่ม
ไม่ยังไง
มาซะที่เขามา
ที่เขาไม่มีข่าวได้
ไม่ค่ะบอก
มีข่าวจะกินได้ของตัวในผม
ไป
ได้ไพ่ผม
ไม่มีเลย
ผมกินไม่ได้
บริมาเขาไว้ละ กินไกลๆตีลูก ยับอีกถอยไปอีกถอยไปอีกลูกล่ะถอยไปอีกถอยไปอีกเออถอยไปอีก
ตัวไม่ได้กินข้าวกับย่ามาเลยลูกจะมาใกล้พระเขา
ทางทาง เพื่อน
ตักเนี่ยเกียร์นะจ๊ะ
มาพี่มาแม่พี่ลูกมา มาพี่ลูก
แต่มันเคยลื่นนะติ๊กเลย
อุ้ยมันไม่ยอมน่ะ
อันนี้คือดอกไม้ยาว ดอกไม้
เจนเจน เจน มาแม่พี่ลูก
เขียนนะแม่ลูก ไปเลยนะ
ออน
ไปพี่ไป ก่อนข่าวกันนะ
ใส่เลย
เออค่ะ
ครู
ห้างหัวห้าง ก้นกูรู้บ่
เขียน
ห้างก้นกูรู้บ่
แม่เอาเขียนนกอันนี้ได้
ไอ้ก็เฉย
ผมก็ดีกิน
แม่เอาเขียนนกอันนี้ได้
ตาตึงตึงตึงตาตึงตึง ตึงตึงตึงตาตึง
ได้ ใช่จะเขียน
เปิดเอากล่อง
กันเขียน
เขียนนะแม่ลูก
เขาเขียนนกแก้ว
เขียนเกี่ยว
แม่นกยังนะว่า นกยังอันใหญ่ๆนะ นกยัง
นุ่ม
กันเขียนนกยุงได้ไหม มันบินขึ้น
เด้อเด้อ
เก็บใจถุงมันนะ
สมขวบ สมขวบกินกับข้าวเจ้าบ่คือได้นะ แกงปลาไม่มีเพื่อนมา
กินกบเปลวกบเปลว
เอาไปนะ ครับเอาแกงปลาไปอันที่ขวบไปเด้อน้ำคือกระซ่านเด้อ เปิดเบิ้งตัวอะไรตัวอะไรอันตัวอัดไว้เนี่ย
ครับนี่ 4 โมงเลย
แม่เขาเขียน
เอาลูก มาดึกไปเลยลุกได้ไปเห็นอยู่ มาตูดเอา
อร่อยไหมอร่อยไหม
เลยจ้า
ใช่ใช่ ใช่บริกินบ่
จ้ามาแกงปลา อันนั้นตูดเสร็จบ่ได้บ่ลูก
หิวยาได้
ได้ไหม
ต้ม
กินแล้ว
ยังบ่
อ่ะกินเด้อ
ของนั้นของเออใช่น่ะไม่ก็ได้
เดี๋ยว ได้บ่ ใช่ยาได้
ใช่บอกแกงปลาที่เห็นอยู่บ่
อืม
เออ
แม่
เห็นแล้ว นั่นละ จะเบิด
กล้องก่อน แห้งอยู่
ตัวนี้กินกับข้าวเจ้าบัวเขาเลย
ไปดีเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งข้าวเหนียวไม่ไหม้เนาะมันร้อน
ข้าวเหนียว
สบายดี
ข้าวเหนียวฮ้อนเนาะ
พริกกัดเนาะแซ่บ
เอาท่า
ส่วนเห็ดปวกหนึ่งไว้อยู่แล้วปะ
เอาได้บ่ได้ถามเนาะ
อะไร
แล้วนอนหน้าบ่ใช่เดินนอนเฮือน
เรามาเสาเดี๋ยวนอนหน้าอยู่แต่เรามาเสา
ดู อืม ว่านะบ่ได้บ่เขานะได้ดำก็มีบ่
ตัววานน้ำตัวลำน้ำ
อืม วิวบ่อยากบ่ลูก
กินกับแม่ตู้ได้ปะ
เพิ่นกินไข่เพิ่นกินไข่ดูเบิดสามหน่วยได้ไหมสามหรือสี่บ่ใช่
อืม อยู่ แท้เดะแท้โต
ใช่เขียนแล้ว ใช่ ใช่
เบ่งคักไรลูก
เดี๋ยวกินข้าวลูกแบบวันหนึ่งมูนี่สามบ่
อืม
สี่ลูก
ประตูลงแขนยาวอยู่
จะเห็นเราใส่หมวกอยู่แล้ว เราแปลงหน้ามาแล้วใส่หมวกเราไป ไปหุงกินเบิดนะไข่อยู่เขาจงไว้มันเป็นหยังบูดวะเนาะ
เพราะเขากลับมากินอีกบ่ใช่ปะ
อืม บูด ใจเทื่อนะ เป็นน้ำหมอกว่าเราเป็นน้ำหยัง ต้องกินเข้าไปแล้วดิ
ให้มันเกียร์เรียบแล้ว มัน แม่
อืมเก่งด้วยอ่ะ
เขียนเลข3แล้วก็เลขหยัง
เด็กจี้ลูก
ที่
อืม
1 2 3 4 4นี่
อืมมันจุดเทียนกับเขียนอยู่บ้านได้บ่ให้การบ้านได้บ่
เอายังไปหาแต่วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์ได้ไปแน่นี่
อืม สี่มื้อสามมื้อสี่มื้อ
ไม่ใช่อยู่ปอยังใช่
โอซี่
อืม เนี่ยปหาแล้ว
เท่าเลมอนเลยค่ะ มอน ห้า อืม พ่อจะเห็นไปเนี้ยไปสอบนะสอบจะขึ้นมอนะ
อืม
โอซี่ เจ๋งว่ะ ในมือจะเปื้อนมันเลยบิว
แกงเห็ดปวกจะมือได้ปะ ชี้มือได้ปะ
อืม
<laughs> ไม่รู้จะแกงเห็ดปวกเลยมั้ง ตอนเช้าแกงเห็ดปวกตอนแรกแกงเห็ดปวก
ช่วงนี้น่าเฮ็ดกินเฮ็ดก่อน
เดี๋ยวก็บ่ได้เนาะ
เบิดมือเบิดจ้านะ
อืม
เบิดมือ นี่ก็เริ่มแล้วเริ่มเฒ่าเริ่มหยังแล้ว เริ่มปวกกัดปวกหยัง นอนเนาะนอนกัดนอนกดเนี่ยคอนนะ ไอ้บ่เข้าใช่ เออไปแล้ว เด้อมาเลยกินข้าวเด้อ
ได้ชูไหม
โดยเลือกเลย กินจับเจือลูก
แท็กซี่มันแบบนี้
เยี่ยม
แท็กซี่ไทยนะ
ไทยกับลาวก็คือกันนั่นแหละลูก ตัวเลขคือกันเบิด
ได้ยาแล้วบอก
ใช่ไหม ไม่ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่
น้ำดังเจ้าผม
ใช่ ไปเขียนแท็กซี่ได้เลยยากเลย
ในห้าไหมลูก ในห้า
ไปยุ
ไอ้คือประตูบอกเด้อ อยู่บ่ อืม
ยา
เลขสี่
ฮะ แท็กซี่กี่เรื่องหัว
บ่ขี่ก็ได้ดอกบัว
แท็กซี่ไทย
สีใจ
หนึ่งบ้านสองหนึ่งบ้านสองคู่สามที่สี่พ่อหะ
อืม
สี่พ่อ
หาไฟ
ข้าวเกี่ยวกับ แม่
อืม
เดี๋ยว เลขสี่เจ้าต้องขีดหัวสิ
ใช่ตัวจะให้ตัวแม่ ใช่มาชิจูนะ
มันเสร็จบัตตี้อ่ะ
มันดึกเองบ่ได้บ่แฮง
บ่มีอันดึก
ชื่อไม่บ่วิว ชื่อของอะไรวิว
ชื่อแต่อยู่ไอเต็กกู
ไปคือไง
อันไม่ไปก็เสียง
กี่ยัง ตัวนี้บ่แฮง
เห็นเสียงเลยนะ
อืม
อืมอืมอืม
เฮ็ดหลานเพื่อนยา ยา
ชีเด้อ ชีก็มีแบบนี้ชี
เขาสิเขียนให้เป็น
เตี้ยเตี้ยโตตีตาโตโตโตตีตาโต
วางเขาน้ำประตูโห
ตีตาโตฮ่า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 
วางเขา
ถ้าตัวขึ้นเขียนออกอ่ะ
คนเฮงแล้วเป็นคนคอย
เฮ้ย
คนเฮงอีกคนเฮง แล้วตัวพิจูจะน้ำอยู่มันจะออก
ลูกเปียกมาเช็ดได้ไหม อืม ไหนบอกเขา
แม่บังเขาเฮ็ดเขาเฮ็ด
อืม
เดี๋ยวไปที่
เพิ่นให้เขียนเบิ่งตัวแบบมันลูกละแบบอย่างมัน เลขสี่
ลูกเขียนแบบนั้นลูก
มันเขาเฮ็ด
อย่าให้เอ่ย เขียนตรงนั้นก็จะจามจ้ะ
นี่กันแซ่บแล้วแหละ
อืม งามงามเด็กสอง เลขสามเอาตรงๆลูก โบบิด
ของเบิดใส่ให้ปวง
นี่กันเฮ็ดได้ไหม
อืม เอาหมวกมาแต่น้ำแม่วัน หมวกใหญ่
ว่าเนาะ
อะไรปวดปวด มาเห็นพี่ว่ะ เวลาเขาหยำมันเป็นน้ำเนาะ เห็นว่าที่มันเปื้อนแล้วแง่มันยังขยะกระจาย นี่ไม่ได้ขยะตัวนะ
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เบิด ผัดเห็ดปวก ทอด <laughs> แต่เก่ามีแต่แกงแกงหนึ่ง ยังอยู่ผู้ชามหนึ่งพี่น้องเอ้ยทันได้ล้างซ้ำ เดี๋ยวจังหน่อยเชิญได้ทรายไปล้าง แดดอ่อนก่อนจังหน่อยก่อน โอเคเพื่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปเด้ออิ่มแล้วสบายดีสบายดีทรายโดย